นี่จบมาจากหลักสูตรกรมการทหารราบค่ายเอราวัณใบรับรองว่าได้อยู่กองพลเสือดำจริง
อืม นี่ดูดาวอีก
เครื่องหมายติดอาร์มสองข้างรับรองว่า ได้อยู่ลาวจริง นี่จบมาจาก
ลมเอราวัณ
Airborne Ranger
นะ
นี่จบมาจากหลักสูตร
หลักสูตร
กรมการทหารราบค่ายเอราวัณ
อืม นี่
ลพบุรีรุ่นหกโดดร่มรุ่นที่หกของกองทัพบก
อ๋อ
โดดห้าครั้งถึงได้เครื่องหมาย
โดนห้าครั้ง อืม
ถ้าขาขาขาหักตายปุ๊บจะไม่ได้ติดปีก
อืม
ทกตายบนเครื่องบินก็ไม่ได้
อืม
ไม่ติดปีกถ้าไม่ได้ผ่านถึงห้าครั้ง
อืมแล้วนี่อะไรนะ
และประจำการประจำการอยู่ที่เอราวัณสองปีให้เอราวัณอยู่สองปี
อืม
นี่จะกลับจากเวียดนาม
นะ
แล้วไปอยู่ลาว
แล้วอยู่ดาวอีก
เครื่องหมายติดอาร์มสองข้างรับรองว่า ได้อยู่ลาวจริงอยู่กองพันทหารทหารพราน
อืม อืม
รุ่นที่รุ่นจำรุ่นไม่ได้รุ่น แตกแตกกองพันเจ็ดแล้วแตกผมไปอยู่กองพันสิบสอง
อืม อืม
อยู่ค่ายเชียงลม
อืม
กงข้ามกับน่าน กงข้ามกับงอบตอนที่กลับมาจากเวียดนามมันจะมี มีเหรียญเหรียญชัยสมรภูมิอืมนี่เหรียญชัยกับพวกหักลักหักเหรียญไปแล้ว
เด่นชัย
นี่ เครื่องเครื่องเครื่องหมายเหรียญชัยสมรภูมิเหรียญหักพวกลักไป
เหรียญหักพวกรัก
นี่เครื่องหมายมันจะอยู่ติดอยู่นะอกนี่
อืมสมัย
เห็นไหม รุ่นแรกที่ตาได้มามันมันจะมีประดับเปลวระเบิด ใบ
นี่
ใบรับรองว่าได้อยู่กองพลเสือดำจริง
นี่
นี่เป็นเป็นร่มอยู่เอราวัณ
นี่ตอนไปฝึก
สมัยสมัยเป็นหนุ่มๆอยู่
ตอนไปฝึก
เอราวัณเพื่อน ออกมาเป็นตำรวจมั่งอะไรมั่งตอนเรียนเดี๋ยวตอนเรียน
อืม
ตอนเรียนโดดร่มด้วยนะอ่า นี่เจอเคยเจอแล้ว
นี่
นะตอนเรียนอยู่นะ ตอนเรียนโดดร่ม
นี่ดูตานี่อะไรนะ
ไม่ใช่ นี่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  นี่
ฮะ นี่
ตอนเรียนนะตอนเรียนตอนขึ้นโอ้ ไม่ใช่วะ